โรงหนังรวบรวมผู้คนทุกๆประเภทไว้ภายใต้หลังคาเดียวกันบางคนใฝ่ฝันถึงการเปิดตัวฉายหนังครั้งแรกนี้มานานแสนนานและดูเหมือนว่าคนอื่นบางคนจะสนใจแต่ป๊อปคอร์นเท่านั้น โอ้ว้าวช่างเป็นทรงผมที่น่าประทับใจจริงๆแต่มันก็โชคร้ายสำหรับใครก็ตามที่นั่งอยู่ข้างหลังเธอดิคุณจะมองอะไรไม่เห็นเลยหลังทรงผมนี้ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ปัญหาได้ ฉันจะต้องตัดผมเธอออกเดี๋ยวนี้เลย โรงหนังกำลังจะเปลี่ยนเป็นร้านตัดผมซะแล้ว อ่าดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะเลยตอนนี้ฉันสามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอได้แล้วละเว้นแต่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์รอเจ้าของผมอยู่อะดิ ทรงผมที่มีสไตล์จากคนดูหนังผู้ชั่วร้ายที่นั่งอยู่ด้านหลังดูเหมือนว่าเธอจะจดจำหนังเรื่องนี้ไปตลอดชีวิตเลยแฮะ หนังหลายเรื่องก็มีการจำกัดอายุผู้ชมเหมือนกันนะแต่นั่นมันก็ไม่สามารถหยุดคนรักหนังตัวจริงเสียงจริงได้หรอกถ้าคุณใส่เสื้อคลุมของพ่อและซ่อนคนดูที่สองเอาไว้ข้างในล่ะคุณก็จะได้ดูหนังสยองขวัญที่คุณถูกห้ามให้ดูแล้วล่ะ <laughs> และดูหนังได้สองคนแถมตั๋วใบเดียวซะด้วย <laughs> โอ้ว้าวว้าวช่างเป็นคนที่สูงมากจริงๆ คนที่นั่งถัดจากพวกเขาจะต้องประหลาดใจมากแน่ๆ ผู้ชายตัวสูงคนนี้มีเอ่อสี่สี่สี่มืออย่างนั้นหรือแล้วก็มีปากอีกปากเอาไว้สำหรับกินป๊อปคอร์นคุณไม่จำเป็นจะต้องดูหนังสยองขวัญอีกต่อไปความสยดสยองของจริงอยู่ข้างๆคุณนี่แล้วที่ที่ฉันเพิ่งเห็นมันคือเรื่องเรื่องจริงใช่ไหมโอ้ไม่นะไม่ คนดูประเภทนี้พบได้ที่โรงหนังทุกๆแห่งยินดีต้อนรับครับพอคนเดินข้ามอ่าเรามาทันเวลาจนได้เว้นแต่ว่าฉันไม่มีป๊อปคอร์นนะดิอืมมันกรุบกรอบมากเลยอ่าขอโทษทีโอ๊ยเขาดันเหยียบเท้าทุกๆคนที่เขาก้าวผ่านไปเลยแฮะนั่นไงพอคนเดินข้ามกลับมาอีกแล้วเออขอโทษทีครับโอ้ยมันร้อนมากเลยฉันชักจะเริ่มหิวน้ำซะแล้วสิอ๋อใช่จริงด้วยฉันไม่ได้ซื้อน้ำอัดลมมาด้วยนี่นาฉันคงจะต้องออกไปอีกรอบแล้วหรอมั้ง การวิ่งเต้นไปรอบๆโรงหนังแบบที่ไม่มีวันสิ้นสุดสักจะเริ่มน่ารำคาญแล้วสิ ตอนนี้นายได้ครบทุกอย่างแล้วใช่ไหมเฮ้โอ้ไม่นะไม่ฉันต้องไปเข้าห้องน้ำอ่ะและฉันก็ฝากของของฉันไว้กับคนที่นั่งข้างๆให้ช่วยดูให้หน่อยได้ เอ้ยตอนนี้ฉันก็กลับมาดูหนังได้แล้วละ อุ๊บอุ๊ยฉันฉันคิดว่าฉันนั่งผิดที่ซะแล้วล่ะฉันคงต้องย้ายสินะใช่ปะ ทีนี้โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นเอาละเอาละพักพวกนี่มันซักจะมากเกินไปแล้วนะคนดูคนอื่นๆต่างก็ได้ข้อสรุปเดียวกันว่าแปะเทปกาวปิดปากเขาซะเลยแล้วก็ตึงเขาไว้กับที่ การเดินไปรอบๆมันไม่ใช่สาเหตุเดียวของปัญหาในโรงหนังหรอกนะลองดูที่พวกสาวๆพวกนี้ทำดูสิพวกเธอก็ยังมาช้ากว่าคนอื่นๆซึ่งมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มพวกเธอได้ดูหนังเรื่องนี้ไปซะแล้วและเธอก็เริ่มเล่าเนื้อเรื่องของหนังหยุดพูดสักทีเถอะนะคนดูคนอื่นๆก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอหรอกแต่ก็เริ่มจะโมโหมากขึ้นมากขึ้นเชื่อดิอีกไม่นานหรอกป๊อปคอร์นก็จะปลิววิวไปหาเธอแน่นอนแต่ก็ดูเธอไม่เห็นจะแคร์อะไรเลยอ่าฉันขอโทษฉันขอโทษแต่ฉันกั้นไม่เล่าไม่ได้จริงๆนี่เห็นไหมฉันบอกเธอแล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นฉันทนไม่ไหวแล้วโว้ยเธอทำเสียบรรยากาศหมดเลยเนี่ย มันดีมากๆเลยที่เรามาก่อนที่หนังจะเริ่มกินป๊อปคอร์นสักหน่อยดีกว่าแล้วก็ดื่มน้ำอัดลมตามสักนิดมันแปลกที่คนที่เหลือในโรงหนังนั่นกลับนั่งนิ่งเฉยๆแฮะพวกเขาคงไม่กินป๊อปคอร์นหรือว่าดื่มน้ำอัดลมกันเหรอแปลกจริงๆแฮะแต่ว่านั่นมันอร่อยมากๆเลยนะแต่ก็น่าเสียดายฉันดันกินมันจนหมดแล้วอะดิอ้าวอ้าวหนังเริ่มฉายแล้วแตนแตนทุกๆคนกลับเอาของกินของตัวเองออกมาซะงั้นเอาแต่ฉันกินของทุกอย่างหมดแล้วอะดิเหมือนเดิมทุกทีสิเล่า แถวสุดท้ายในโรงหนังสร้างขึ้นเพื่อคู่รักกำลังมีความรัก พวกเขารอไม่ไหวที่จะจูจุ๊บกัน จากนั้นผู้ชมที่เหลือก็เริ่มเผยตัวตนออกมา แต่คู่รักก็ไม่ได้แคร์อะไร มันเหมือนกับว่ามีแค่พวกเขาสองคนอยู่ที่นั่นโอ้ยไม่คิดจะอายฟ้าอายดินบ้างหรือไงเฮ้ที่โรงหนังนี่มันไม่ได้มีแค่คุณสองคนนะ อุ๊อุ๊ยฉันไม่คิดว่าจะมีใครสังเกตเห็นเราหรอกนะโอ้โหงั้นเหรอกล้าคิดเนาะ นี่ดูเหมือนหนังสยองขวัญที่น่าขนลุกมีฉากที่น่าสยดสยองเต็มจอไปหมดมันไม่ได้ชวนให้เราหิวเลยว้าวแต่ว่าแซนลี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกเธอมักจะตุนของกินมาด้วยเสมอจะต้องเป็นเพราะอะดรีนาลีนของเธอแน่ๆยิ่งหนังน่ากลัวมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งหิวมากขึ้นเท่านั้นได้เวลาต้องเอาของหนักๆออกมาแล้วล่ะฉันสงสัยว่าในกระเป๋าใบใหญ่นั้นมันจะมีอะไรอีกบ้างบางทีอาจจะเป็นหม้อซุปไม่ใช่ทุกคนที่ชอบการชวาปามของเธอหรอกนะนี่คุณผู้หญิงคุณกินได้มากแค่ไหนกันเนี่ยคุณไม่ได้อยู่ในร้านอาหารนะคุณจะกินอาหารในสภาพแบบนี้ได้ยังไงกันฮะ แต่ยังไงก็ตามคุณก็สามารถทำเงินได้จากคนที่หิวโหยในโรงหนังได้นี่ ผู้ชายคนนี้คิดออกได้ก่อนคนอื่นเขาก็เลยปลอมตัวเป็นคนดูเขาทำตัวเป็นพนักงานขายของในโรงหนัง แท้จริงแล้วเขาเป็นราชาแห่งอาหารเชียวล่ะ มาเร็วมาเร็วเข้ามาเลยเร็วเข้าเงินหลั่งไหลเข้ากระเป๋าของเขาไม่หยุดไม่หย่อนเลยแฮะ เขาก็ได้ขายจนหมดเกลี้ยง แล้วตอนนี้เขาก็สามารถทำการประมูลได้ อันสุดท้ายคือเบอร์เกอร์ที่แสนจะชุ่มฉ่ำ ผู้คนพร้อมที่จะทุ่มหมดตัวสำหรับอาหารจานเด็ดนี้ โอ้ว้าว การขายสิ้นสุดลง และเขาก็หายตัวไปแล้ว และผู้ขายคนนี้ก็เตรียมตัวสำหรับการมาดูหนังได้ดีมากๆ เขาต้องเอามาเยอะแยะขนาดนั้นเลยเหรอ แน่นอน เขามาสายและเขาต้องการไปนั่งที่ไกลที่สุด มันจะต้องใช้ทักษะมากเลยทีเดียว แต่ก็น่าเสียดายที่เขาซุ่มซ่ามเกินไป อู้อูฮีป๊อปคอร์นหล่นใส่หัวคุณเหรอ มันเป็นการเติมเต็มสิ่งดีๆให้กับหนังได้ทุกเรื่อง มันไม่ใช่คู่ที่กำลังมีความรักที่มีความสุขเท่านั้นที่ไปดูหนัง มันก็ยังมีคู่แบบนี้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นแม่กับลูก แถวหน้าอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวจะสายตาเสียเอานะลูก ก็ต้องแน่นอน แม่จะไม่ยอมให้ไปนั่งตรงนั้นหรอก คนที่ไม่รู้และไม่เข้าใจก็มักจะคิดว่าแม่ห้ามลูกไม่ให้ดูหนัง อย่าดูนะลูก เธอยังดูเด็กเกินไปที่จะดูหนังเรื่องแบบนั้น มันไม่สำคัญเลยว่าเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือเปล่า ส่วนคนเป็นแม่ก็ไม่ได้สนอกสนใจอะไรทั้งนั้น และทันใดนั้นเอง โอ้โอเขาไปไหนซะแล้วล่ะ ลูกๆของฉันหายไปไหน เอ้า เด็กน้อยคนนั้นอยู่ที่นี่นี่เอง ดูเหมือนว่าเขากำลังรอจังหวะที่ถูกปล่อยไม่มีใครดูแล เฮ้เฮ้สาวน้อย ให้ผมเอาป๊อปคอร์นให้คุณนะ แถวหน้ามันไม่ใช่ที่นั่งที่สบายที่สุด และนั่นเป็นเพราะ คอของคุณก็จะแงนจนแข็งไปหมด คนดูคนอื่นๆไม่มีวันเข้าใจได้ ว่าทำไมคนพวกนี้ถึงออกมาจากโรงหนังด้วยท่าทางแปลกๆ สองคนนี้ทำทุกๆอย่างด้วยกัน พวกเขาไม่ยอมทิ้งอีกฝ่ายไว้ตามลำพังแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว แม้แต่เวลาที่ไม่มีตั๋วให้นั่งด้วยกัน เพราะแบบนี้พวกเขาจึงบอกลากันในตอนที่หนังกำลังจะเริ่ม โอ้ แล้วพวกเขาจะอยู่รอดได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เมื่อต้องห่างกันตั้งสองชั่วโมงแน่ โอ้ เหลือเชื่อจริงๆ ที่รัก ผมคิดถึงคุณมากเลย ที่รัก ฉันจะรอคุณค่ะ โอ้โห นี่มันจะจบจะสิ้นไหมเนี่ย ไม่มีทาง คู่รักพวกนี้ขาดกันไม่ได้หรอก แบบนี้มันน่าจะดีกว่า อย่างน้อยๆพวกเขาก็ได้อยู่ด้วยกันเนาะ เมื่อมีบทบาทตลกๆบนหน้าจอ โรงหนังทั้งโรงก็จะสั่นสะเทือนไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่ก็มักจะมีคนคนหนึ่งเสมอ ที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความตลกนั่น ไม่มีอารมณ์ใดๆบนใบหน้าของเขาเลย อืม ไม่มีเลยแม้แต่สักนิด ไม่มีแม้แต่นิดเดียวด้วยซ้ำ นักธุรกิจหญิงก็ไปโรงหนังเหมือนกัน แต่พวกเธอจะต้องทำให้แน่ใจว่าพวกเธอเอางานทั้งหมดมาด้วย แม้ว่าจะอยู่ในโรงหนัง พวกเธอก็ยังทำงานอยู่ดี พวกเธอก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่นั่งข้างๆบ้าง ใครจะสนเราว่าเขาจะได้ดูหนังหรือเปล่า และแล้วเขาก็กลายเป็นผู้ช่วยของเธอไปในทันที ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย มันเสียงดังมากๆ เลขาของฉันกับฉันกำลังจะออกไปข้างนอก อือฮึ ใช่ ดูเหมือนว่าการดูหนังจะจบลงแล้วล่ะ นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย เป็นหนังที่น่ากลัวมากๆ ว้าย มันเข้าถึงอารมณ์ของเรามากๆ คุณอาจจะทำโทรศัพท์ตกด้วยความกลัว และตอนนี้ก็ต้องหามัน แต่ว่าคุณจะต้องใช้ไฟฉาย มันดีมากๆเลย ที่ได้ฉายแสงในโรงหนังที่มืดมิดแบบนี้ คนที่นั่งใกล้ๆคุณคงจะมีความสุขมากๆ ดูได้จากใบหน้าของเขาสิ แต่ก็น่าเสียดายที่คุณยังไม่พบโทรศัพท์ของคุณเลย โอ้ว้าว มีของเล่นอยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลยอะ นี่คือสิ่งที่ไฟฉายดีๆช่วยหาให้คุณได้ ว้าว นี่มันจริงจังมาก ขั้นแรกจะต้องมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ามา และมาพร้อมกับเจ้านายของพวกเขาด้วย เรื่องใหญ่มากแน่งานนี้ เขาสั่งให้ทำความสะอาดแถวหน้าทันที แต่นี่มันอะไรกัน กลายเป็นว่าบุคคล วี ไอ พี สามารถสั่ง เครื่องฉายหนังได้ด้วยซ้ำ เปลี่ยนหนังด้วยรีโมทคอนโทรลอย่างนั้นหรือ นั่นเป็นสิ่งที่ผู้คนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแฮะ มันไม่ใช่หนังทุกๆเรื่องที่เต็มไปด้วยความน่าสนใจนะ และไม่ใช่ทุกๆคนที่จะรู้สึกถึงมันได้ ตัวอย่างเช่น ผู้ชายคนนี้มีปัญหาในการต่อสู้กับการนอนหลับอย่างมาก คุณผู้หญิงครับ คุณมีไหล่ที่น่าซบมากเลยครับ อ๋อ คุณก็เหมือนกันค่ะ มันนุ่มนิ่มมาก เอาละเอาละ เราเสียเขาไปแล้ว ถึงตอนที่จะต้องแสดงเครดิตแล้วละ ตื่นสิ ตื่น ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ที่นี่เพื่อดูหนังอีกรอบนะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้เบื่อโรงหนังแม้แต่น้อย สวัสดีครับ คนสวย เพียงแค่ไม่กี่วินาทีต่อมา และหญิงสาวคนนั้นก็ให้เบอร์โทรศัพท์ของเธอกับผู้ชายกล้ามโตคนนี้แฮะ เรียบร้อยแล้ว และเขาก็ได้ไปยังเป้าหมายต่อไป เขาทำแบบนี้กับผู้หญิงทุกๆคนในโรงหนัง ระวังตัวเอาไว้ให้ดีซะละค่ะ มีศิลปินนักล่ากำลังทำงานอย่างหนักอยู่ สาวๆไม่สามารถต้านทานเสน่ห์ของเขาได้หรอก และนี่ก็คือเหยื่อรายสุดท้าย เธอจะต้องนั่งอยู่ในที่ที่นั่งของคนอื่นแน่เลย เฮ้ คนสวยครับ อยากจะจู้จุ๊บกับผมไหม อือหือ ได้สิคะ งั้นก็ลองจู้จุ๊บกับกำปั้นของฉันหน่อยเป็นไง อุ๊บ อุ้ย เป็นไงล่ะ พรรคพวกเอ้ย คุณชอบวิดีโอของเราเกี่ยวกับประเภทผู้คนในโรงหนังไหมเอ่ย แล้วพวกคุณชอบไปดูหนังบ้างหรือเปล่าล่ะ บอกให้เรารู้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสนุกสนานเฮฮาจากช่อง Troom Troom Wow ยังไงล่ะ